กดล็อกไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็สตาร์ทเครื่องกดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ประมาณห้าวิ พอครบห้าวิก็ปล่อยเดี๋ยวเขา auto start เอง พอครบห้าวิก็ปล่อยเลย เดี๋ยวเขาสตาร์ทเอง ครับ เครื่องยนต์สตาร์ทประตูไม่เปิดนะ ครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไม่ได้ตัวแอร์นี่เปิด แอร์ไม่ได้ครับ ถ้าเราจะขึ้นรถเราต้องคลายล็อกขึ้นไปขับเอง คือถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทไว้แบบเนี้ย แล้วเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับ มันขับได้เลยมันไม่ดับ แต่ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทไว้แบบนี้ แล้วเราไม่กดอะไรในนี้เลย อีกสิบนาทีมันดับเอง
อ๋อ
อ่า มันจะดับเครื่องไปเลย หรือถ้าเราต้องการดับก่อน โดยที่ถ้าเรายังไม่ได้กดอะไรนะ เราสามารถกดดับก่อนได้โดยการกดปุ่มเดิมครับ ล็อกไว้
ค้างไว้เหรอครับ
ค้างไว้เลย ข้างบนสุดค้างไว้ อ่าเขาก็จะดับเครื่องเลย
อ๋อค้างค้างจนกว่ามันจะดับเองใช่ไหม
ใช่ เครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิดนะครับ เขาดับเครื่องให้อย่างเดียว
อืม
อ่าแต่ขึ้นรถก็คลายล็อกขึ้นได้เลย แล้วก็ทีนี้ตัวปุ่มครับ ตัวปุ่มเนี่ยถ้าถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา แล้วก็แตะ แตะแล้วก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวเขาจัดการเอง นะครับ พอสตาร์ทเสร็จ ในระหว่างที่เราขับรถนะครับ เราปิดประตูขับรถ มันจะมี auto lock ให้ครับ จะล็อกให้หมดเลย ทั้งคันเลย ครับพอปิดประตูสนิททุกบานถ้าเราเหยียบเบรกนะครับ มันจะ auto lock ให้แบบนี้
อืม
ล็อกให้หมดเลย ในระหว่างที่เรากำลังสตาร์ทไว้แบบนี้เลย เราเปิดประตูลงมาจากรถ โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องได้
อืม
เอารีโมทมาด้วย นะครับ ลงมาจากรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ ล็อกไว้ได้ครับเอารีโมทล็อกไว้ เราล็อกไว้อย่างนี้ได้เลยสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ให้คนอยู่ในรถได้ นะครับ ไปธุระเสร็จกลับมากดคลายล็อกขับต่อได้เลยแบบนี้ ไม่ต้องดับเครื่องครับ ลงมาก็เอารีโมทล็อกเลย ทีนี้ไอ้เจ้าปุ่มตัวเนี้ยมันเป็นการขโมยด้วย ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะ ถ้าเราล็อกรถไว้
โอ้พี่วิ่งจัดการเร็วจัดการลิขิตเร็ว
เสร็จปุ๊บมันจะสตาร์ทไม่ได้ครับ
จัดการลิขิตเร็ว
ถ้าเราล็อกไว้ปุ่มนี้จะใช้ไม่ได้ นะครับ ก็จะมีเสียงร้องแล้วก็ไม่ให้สตาร์ทนะครับ ถ้ารีโมทไม่อยู่หรือ เราไม่ได้คลายล็อกมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้เลย ต้องคลายล็อกแบบนี้ก่อน นะคลายล็อกให้เรียบร้อยถึงจะสตาร์ทได้แบบนี้ อ่ะ ก็ เจ้าปุ่มปุ่ม push start ตัวเนี้ย ใช้แทนกุญแจรถได้ก็คือ ถ้าเราต้องการเปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทเครื่อง เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับ สมมติว่าเราต้องการเปิดวิทยุฟังแต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องเราก็จิ้มเข้าไปเลย พอจิ้มเข้าไปจะมีสีฟ้ากระพริบกระพริบนะครับ จิ้มครั้งที่หนึ่งกดเข้าไปหนึ่งครั้งจะเป็น เอ ที ซี ครับเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับ ไฟหน้าปัดไม่ติดไฟอื่นไม่ติด แต่ถ้าจิ้มเข้าไปอีกครั้งครับ มันจะเปิดหมดทุกอย่างเลย จะเปิดไฟหมดทั้งคันเลย เปิด ไฟได้ทุกอย่าง จิ้มอีกทีมันจะปิดนะครับ มันจะวน จะมี เอ ที ซี มี on แล้วก็ off มันจะวนอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราเปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทแล้วก็ปิดกลับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี smart key Smart key คือสมมติเราขับรถมาแบบเนี้ย ขับรถมาปุ๊บ ดับเครื่องลงจากรถเราไม่ล็อกรถ ถ้าเราลืมล็อกรถเรารีโมทไปเลยเดินห่างจากรถระยะสามเมตรครับ ประมาณสามเมตร ถ้าเราเอารีโมทเนี่ยสองตัวเลยเราไม่เราลืมกดอย่างเงี้ย มัน auto lock ให้ ถ้าเราถือเข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรมัน auto คลายล็อกให้เลยเราไม่ต้องกดอะไรถือเข้าไปอย่างนี้เลย พอใกล้ๆถึงรถมันจะ auto คลายล็อกให้แบบนี้ นะครับขึ้นขับรถได้เลยตัวเนี้ยเวลาเราอยู่บ้านเราสามารถปิดได้สมมติว่าเราถือเดินผ่านเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันคลายใช่ไหมเราใช้โหมด manual คือกดล็อกเข้าไปเลย พอเรากดล็อกเข้าไปปุ๊บ ไอตัว auto ที่ส่งสัญญาณมันจะหยุดการทำงานอัตโนมัติ นะครับถ้าสมมติว่าเราลงจากรถกดรีโมทล็อกปุ๊บเราเดินไปธุระเดินกลับมามันจะไม่คลายให้ อ่าแต่ถ้าเราลงมาเราลืมเราเดินไปเลยเอารีโมทตัวนี้ไปเลยมัน auto lock เลยถือกลับมามันก็จะ auto คลายให้เลยนะแล้วก็ไอ้เจ้ารีโมทตัวเนี้ยมันมันจะมีกุญแจซ่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับสไลด์ตามลูกศรมันเลยสไลด์ไปทางนี้ แบบนี้ มันดึงออกมาได้ มีลูกกุญแจซ่อนอยู่สองตัวนะตรงนี้ ดึงออกมาอย่างนี้ได้ลูกกุญแจเนี่ยเอาไว้เอากัดดอกเอาไว้ไขตรงนี้ได้มีลูกกุญแจสำหรับเอาไว้ไขเผื่อกรณีเราถ่านหมด เราล็อกรถแล้วถ่านหมดมันเปิดนี่ไม่ได้กดรีโมทไม่ได้ดึงอันนี้ออกมาไขเปิดเข้าไปเลย นะครับ
เอาเราเราเราต้องไปทำก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องเอาไปกัดดอกก่อนแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเวลาเปลี่ยนถ่านไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรนะครับก็ เอาดอกเนี่ยสอดเข้าไปตัวนี้เขาจะมีบ่ารับอยู่ตรงนี้สอดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็บิดแค่นี้ นะครับไม่มีน็อตประกบกลับก็แค่นี้นะครับใส่กลับได้เลย